ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับคู่ไพบูลย์และหนูรัตน์เจอกันครั้งที่สองหวานผ่านชุดอเจ้าเที่ยวอยุธยา นี่คือเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์ล่าสุดพี่น้องครับผมเดือดร้อนถึงพี่หนุ่มกรรชัย ถึงขั้นออกมาบอกว่าทำไมปล่อยให้กงยูจีบหนูรัตน์นี่คือพันถามอีเจี๊ยบเรียบด่วนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยส่วนชาวเน็ตก็ออกมาถามอีกว่าถามแบบแรงๆเลยว่า มาหลอกและมาล้อเล่นกับใจของหนูรัตน์ทำไม พี่น้องครับผมเกิดอีหยังขึ้นสร้างคอนเทนต์เพื่อออกกระแสหรือว่าจีบจริงจังเป็นความรักครั้งใหม่ปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระ พี่น้องครับผมเป็นประเด็นและเป็นกระแสมาแบบต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างครูไพบูลย์และหนูรัตน์พี่น้องครับโอ้ยคุณครูนักแต่งเพลง อดีตที่เคยมีความฮักหวานชื่น หรือว่ามีเรื่องราวความรักที่เกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะและหนูรัตน์เน็ตไอดอลชื่อดังวสันจริงๆแล้วหนุ่มจิระจะบอกด้วยว่าหนุ่มจิระเนี่ยเจอหนูรัตน์วันแรกตั้งแต่ยังไม่ดัง ภาพไปออกรายการช่อง3ภาพไปทายตอนรายการอยู่ช่อง3พี่น้องครับตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้วนะครับผมแต่มานี่โอ้ทั้งสองคนสื่อเสียงโด่งดังครับพี่น้องครับและก็เป็นประเด็นเราเป็นกระแสมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มจิระก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเล่าหรือไม่เล่าหรือยังไงมันคือเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ข่อยก็บ่ได้เป็นไดพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงก็หลายผู้หลายคนถามมาว่านี่คือเป็นการมาล้อเล่นกับใจหนูรัตน์หรือว่าจีบจริงๆหรือว่าเป็นแค่โมเมนต์หวานๆพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยร่วมถึงพี่หนุ่มกรรชัยก็ออกมาถามเลยว่าอีเจี๊ยบคือปล่อยให้คุณครูกงยูไปจีบหนูรัตน์พี่น้องมันเป็นแนวนั้นเลยติเดี๋ยวหนุ่มจิระไล่เลี่ยงให้ฟังพี่น้องครับผมสำหรับการเจอกันครั้งที่2ครั้งที่1ผ่านไปข่อยไม่ได้เว้าถึงพี่น้องครับแต่ว่าครั้งที่2นี่มันมีหลายผู้หลายคนออกมาเว้าออกมาถามว่าเอ๊ะครั้งแรกคือน่าจะเป็นคอนเทนต์แต่ครั้งที่2นี่มันบ่น่าแล้วนะ หรือจังใดหรือพ่อได้กระแสปุ๊บก็เล่นต่อบ่หรือแบบใดพี่น้องครับผมเอานี่คือสิ่งที่หลายผู้หลายคนเพิ่นบอกมาหนุ่มเจียระกับมาเว้าต่อสื่อสารต่อแต่แน่นอนพี่น้องครับเรื่องราวแรกนะฮะออกจากปากของหนูรัตน์ก่อนเลยนะครับผมโอ้ย หนูรัตน์นะฮะหรือว่าทุกวันนี้ใช้ชื่อว่า สุภักษยา ชาวคูเวียงหรือว่าน้องเฮเลน บอกว่าเจอกันครั้งที่สองคุณครูไม่ดุพาเที่ยวอยุธยาขอบคุณนะคะแล้วกันภาพแบบจับมือแล้วก็หันมองข้าง หันมองกล้อง และที่สำคัญพี่น้องครับผมใส่สุดอเจ้าเที่ยวอยุธยา กับว่าไกลจากหนูรัตน์นะฮะหนูรัตน์เนี่ยนะจะเป็นคนสระบุรีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอยุธยาเนี่ยก็ไปเที่ยวแบบใกล้ๆได้หรือว่าตอนนี้หนูรัตน์ไปอยู่อยุธยาหนุ่มจิระกับว่าแน่ใจนะครับนี่คือสิ่งแรกที่หนูรัตน์ออกมาเว่าพี่น้องครับผมบัตรที่นี่ ยังบ่จบแค่นั้น คุณครูไพบูลย์แสงเดือนบอกว่ารู้สึกตกหลุมรักที่อยุธยานี่ วิธีที่ดีที่สุดในการคาดเดาอนาคตคือ การสร้างมันขึ้นมาขอบคุณครับ มีภาพของการแบบ นี่มือจับข้างแล้วก็ยิ้มใส่กันมีภาพของการมองกันแบบหวานมีภาพของการแบบจับมือแล้วสวีทกัน ถ้าเกิดเมืองไปเมืองมานี่พี่น้องครับผมพรีเวดดิ้งได้นี่ พรีเวดดิ้งได้แบบนี้หรือยังไงเห็นหนุ่มสาวเขาไปถ่ายกันเป็นพรีเวดดิ้งนะแบบนี้นะ เอาซิเอาซิ คอยสิว่าอ่านเรื่องราวที่คนอื่นมาโสต่อพี่น้องครับอุ้ยแต่ว่าไม่ได้ก็สิอ่านคือเก่าเลยเนาะ อย่างเช่นสาวแคทอริยาเจ้าของผลงานเพลงป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอายเจบอเจบอนี่กับว่าบอกว่าวาสนามาดูคนรักกันจ้าว่าสั้นแคทอริยาว่าพี่น้องครับผมป้าแม่ป้าเมียมาแม่อุ้ยไม่ได้ดิครูไพบูลย์ก็โสดนะหนูรัตน์ก็โสดนะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมยังบ่จบแค่นั้นพี่น้องครับผมยังบ่หมดแค่นั้นนะฮะปิดท้ายก็ภาพจากหนูรัตน์แน่กันแล้วกันพี่น้องครับบอกว่าไหว้พระขอพรกันนะคะ ขอบคุณที่พามาหรือว่านั่งพิมพ์ว่าที่พามาขอบคุณค่ะ เอาว่ากันไปพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยแล้วก็ ใส่เสื้อยืดอันเนี้ยจะเป็นภาพจากครั้งแรกหรือเปล่าถ้าเกิดนุ่มเจระเมืองบ่ผิดนะครับผมบัตรที่นี่ให้เฮาว่า เรื่องภาพนิ่งอาจสิว่าสะใจอาจสิว่าประทับใจปานใดพี่น้องครับผมมีเป็นคลิปออกมานี่ นางสวีทสวานกันครับพี่น้องครับผมพูดน่ะทำเป็นชี้นั่นยี่นี่ยิ้มใส่กันคุณครูไปเหมือนกับมองหน้ามองตามองตาอันเมืองคอม แต่ว่าหนูเรานี่ใส่วิกนี่ก็คือวิกผมยาวด้วยเนาะ <laughs> ใส่สุดสีแดงก็สวยเซ็กซี่ว่าซานพี่น้องครับผมพูดน่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใส่ ใส่กันไปใส่กันมานะครับผมเอาละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบัตรที่นี่นะครับเรื่องเล่านี่นะฮะก็ถูกซื้อหลายซื้อเอาไปตีแพร่ มองนั่นมองนี่ช่องนั่นช่องนี่พื้นที่ในโลกออนไลน์แน่พี่น้องครับผมหนึ่งในนั้นนะฮะขอขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะสำหรับอีจันบันเทิงยิบข่าวเพิ่นมาเว้าอีกแล้วยิบคลิปเพิ่นมาเล่าอีกแล้วพี่น้องครับผมกับแม่ละเนาะอีจันบันเทิงมันเป็นซื่อหลักคอยเป็นซื่อเล็กๆน้อยๆเอาเจ้าเอแจ้คอยก็เอาภาพของเพิ่นเอาข่าวเพิ่นนี่มาประกอบในข่าวของเจ้าของให้มันแบบสมบูรณ์มากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะเอาจังสี่ดีกว่าพี่น้องครับผมชาวเน็ตก็ถามเพิ่นมาแรงๆว่าที่เห็นมาทั้งหมดนี่ทั้งภาพนิ่งทั้งคลิปวิดีโอนี่ มันเป็นเรื่องจริงหรือคอนเทนต์ข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าเกิดคุณครูไพบูลย์จริงจังกับหนูรัตน์ทุกคนเห็นดีเห็นงามแต่ถ้าเกิดมาออกแค่คอนเทนต์ ล้อเล่นกับใจคนเกินไปหรือเปล่า มันหลอกหนูรัตน์ให้ ตายใจหรือว่าดีใจหรือเปล่านี่คือสิ่งที่หลายผู้หลายคนถามมาพี่น้องครับผมคุณครูไพบูลย์ก็ออกมาตอบแบบชัดเจนเลย ออกมาตอบจากปากคุณครูไพบูลย์เองเลยพี่น้องครับผมพร้อมครับหนูรัตน์พร้อมนะฮะเอาลองไปเมืองบรรยากาศนี่ละกัน กราบขอบพระคุณพร้อมกับขออนุญาตคลิปนี้เรื่องราวนี้จากอีจันบันเทิงแน่กันแล้วกันหลังจากจบคลิปนี้มาเมืองกันต่อพี่น้องครับว่าพี่หนุ่มกรรชัยออกมาว่าจังใดเอาเล่าไปเมืองคลิปกันก่อนพี่น้องครับ
ครูไพบูลย์เล่นกับใจเปล่าครับ ไม่ครับ เราหวังดีต่อกัน เราทำสิ่งดีๆต่อกัน ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์และด้วยความจริงใจทั้งหมดครับ ไม่ได้เล่นกับใจครับ ไม่ได้หลอกให้ใครรักครับ เรามีความรู้สึกที่ดี เราทำสิ่งที่ดี
ธนาคารเลยนะ
เราช่วยกันทำมาหากินครับ หลอกหนูรัตน์หรือเปล่าครับ ไม่ได้หลอกครับ ไม่ได้มาหลอกเลย ไม่ได้มาหลอกอะไรเลย
เอาล่ะพี่น้องครับผมก็คือได้ฟังจากปากแล้วก็ได้เคลียร์เนาะแต่ว่าเราต้องรอติดตามต่อไปพี่น้องครับผมว่าสิเป็นแบบใดบ่กล้าปักใจเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นพี่น้องครับแต่บัดที่นี่เรื่องนี้ร้อนถึงพี่หนุ่มกรรชัย หรือว่าเจ้าพ่อแห่งวงการข่าว คนที่เห็นรายการโหนกระแสพิธีกรชื่อดังพี่น้องครับผมออกมาถามอีเจี๊ยบเรียบด่วนบอกว่าจังซี เจี๊ยบ พี่อยากถามทำไมเจี๊ยบถึงปล่อยให้ครูกงยูจีบหนูรัตน์ อีเจี๊ยบออกมาตอบว่าหนุ่มกรรชัยพวกคุณเนี่ยนะเด็กเขาจะรักกันก็ไปแซะเขาความรักสวยงามและประหยัดกว่าการลงโฆษณาจำไว้ <laughs> ขอความมันมีอีหยัง แต่ภายใต้ขอความนั้น มีนัยยะซ่อนอยู่ เอาสิเอาสิ เอานี่คือทั้งหมดทั้งมวลกันแล้วกันพี่น้องครับผมที่เอามาเว่าสู่กันฟังและขอยังย้ำคำเก่าประโยคเก่าประโยคเดิมพี่น้องครับรอติดตามต่อไป เรื่องนี้ไม่ได้จบแค่นี้ สิออกหัวหรือว่าสิออกก้อยออกบวกหรือออกลบต้องรอติดตาม ว่าเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์ ถ้าเกิดเป็นความรักอะส่งเสริมต่อไปให้หนูรัตน์ได้มีรักดีๆให้คุณครูไพบูลย์ได้เจอคนที่ดีและจริงใจ แต่ถ้าเกิดนี่คือการทำคอนเทนต์หรือการสร้างเรื่องราวขึ้นมาเพื่อเอากระแส บ่แน่ อาจสิมีอย่างดีๆตีกลับไปก็ได้นะครับผมเอานี่คือจักรวาล ลูกทุ่งกับบักลาหนุ่มเจียระพี่น้องครับผมเมื่อมาตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และแสดงความเห็นเขามาแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามช่องจิละเล่นเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วไปแล้วจิละเล่นจิละเล่ามา สิวอสู้ฟังสวัสดีครับ